คริสเตียนควรมีท่าทีอย่างไรต่อสงครามระหว่างอิสราเอลแล้วก็ฮามาสซึ่งเป็นสงครามที่เกิดขึ้นต่อเนื่องเป็นเวลานานทีเดียวแล้วก็เข้มข้นในตลอดปีที่ผ่านมาเราไม่ควรเกลียดชังทั้งฝ่ายอิสราเอลหรือฝ่ายฮามาสเพราะว่าความเกลียดชังเนี่ยเป็นกับดักของศัตรูเป็นกับดักของซาตานที่ทำให้เราเกลียดพระเยซูเสด็จมาในโลกนี้เมื่อ สองพัน ปีที่แล้วเพื่อตายแทนความผิดบาปของมนุษย์ทุกๆคนคนอิสราเอลทุกคนอยู่ในหัวใจของพระเยซูตอนที่พระองค์ทรงอยู่บนไม้กางเขนฉันใดคนฮามาสคนตะวันออกกลางทั้งหลายคนทั้งหลายในโลกก็อยู่ในพระทัยของพระองค์พระองค์เสด็จมาเพื่อช่วยเขาตายเพื่อเขาเพียงแค่เขาไม่รู้จักไม่ได้ต้อนรับพระองค์ในบางคนเท่านั้นเองพระเจ้าทรงรักมนุษย์ทุกๆคนเราผู้เป็นลูกของพระเจ้าเราก็ควรรักทุกๆฝ่ายนะครับไม่ควรที่จะเลือกข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพระเยซูสอนให้เรารักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองแล้วก็รักแม้กระทั่งศัตรูใช่ไหมดังนั้นไม่ว่าเป็นใครก็ตามเราสมควรที่จะรักเขาทีนี้เราควรจะมีท่าทีอย่างไรต่อสงครามนี้สงครามนี้เราควรอธิษฐานขอพระเจ้าเมตตาที่จะเกิดความสงบสุขโดยเร็วขอพระเจ้าเมตตาคนที่สูญเสียคนที่กำลังเดือดร้อนอยู่คนที่กำลังตกระกำลำบากหรือตกอยู่ในอันตรายขอพระเจ้าทรงปกป้องประทานทางออกให้กับเขาแล้วก็ขอให้เหตุการณ์สถานการณ์เหล่านี้นำเขาให้มีโอกาสได้รู้จักกับพระเจ้าเราควรอธิษฐานเพื่อฮามาสที่ประชาชนในบริเวณนั้นรวมทั้งกลุ่มฮามาสเองแล้วก็คนในกาซาแล้วก็คนอื่นๆในบริเวณนั้นเนี่ยได้รับการปกป้องแล้วก็ได้รับพระเมตตาจากพระเจ้าได้รับความช่วยเหลือโดยพระคุณของพระเจ้าขณะเดียวกันเราควรอธิษฐานเพื่ออิสราเอลได้รับการคุ้มครองปกป้องจากพระเจ้าแล้วก็ให้สังคมสงบโดยเร็วอย่างไรก็ดีในพระธรรมโรมชี้ให้เราเห็นว่าจะมีวันหนึ่งที่คนอิสราเอลทั้งหมดเนี่ยจะกลับใจมาติดตามพระเยซูคริสต์รับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดในช่วงเขาเราไม่รู้ว่าเกิดขึ้นเมื่อไหร่ใน generation นี้หรือ generation ถัดๆไปเราก็ไม่ทราบแต่ว่าสักวันหนึ่งก็จะเกิดอย่างนั้นขึ้นอย่างไรก็ดีไม่ว่าวันนี้เขาเข้ามาในแผ่นดินของพระเจ้าผ่านทางพระเยซูคริสต์แล้วหรือยังเราก็ยังสมควรอธิษฐานเพื่อเขาแล้วก็รักเขาดังนั้นผมเสนอว่าอย่าติดกับดักมารซาตานที่ยั่วเราให้ไปรักฝ่ายหนึ่งแล้วก็เกลียดอีกฝ่ายหนึ่งให้เรารักทุกๆคนที่พระเยซูทรงรักนั้นเพราะว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าให้ท่านเผื่อเขาแล้วก็เผื่อความสงบสุขที่จะเกิดขึ้นโดยเร็วในตะวันออกกลางครับ